เคยไปสอบทั้ง TOEIC แล้วก็ TOEFL ค่ะพอทีนี้คะแนนได้ไม่ถึงเป้าที่วางไว้ค่ะ ก็เลย เพื่อนค่ะ มีเพื่อนชวนมาสอบ IELTS ค่ะ ก็เลยมากับเพื่อนค่ะ ก็คือตอนแรกนะคะรู้สึกว่า สำหรับเรา IELTS รู้สึกว่ามันยากค่ะ แล้วก็ไม่ค่อย เพิ่งจะได้มารู้จักจากเพื่อนค่ะ IELTS แล้วก็เพื่อนแนะนำว่าให้ลองมา ลงติวกับ ของ Lead ค่ะ ก็เลยหลังจากที่ได้เริ่มติวก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นค่ะ จากที่รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีประสบการณ์ในการสอบมาก่อนพอได้ลงมาติวกับ Lead มันจะมีทั้ง ระบบ ในการสอนค่ะ สอนเป็นระบบค่ะ เป็นขั้นตอนดีค่ะ ค่ะของหนูนะคะ เป็นการสอบแบบกระดาษนะคะ ก็รอผลหลายวันอยู่ค่ะ หลังจากที่สอบรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ พอ ระยะเวลาในการรอก็นานอยู่นะคะ2 สัปดาห์โดยประมาณก็หลังจากที่รู้ผลว่าผ่านก็รู้สึกโล่งเลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจหรือว่าลังเลว่าจะต้องสอบอะไรดีนะคะ อยากให้ลองมาเปิดใจแล้วก็ลองมาสอบ IELTS นะคะ เพราะว่าการสอบ IELTS เนี่ยเป็นการสอบที่เหมือนเป็นทักษะของเรานะคะ ซึ่ง เวลาติวเนี่ยมันจะมีกระบวนการแล้วก็แบบแผนในการติวนะคะ มี กระบวนการในการติวที่ดีค่ะ ก็เลยอยากให้ลองมาเปิดใจแล้วก็ลองมาสอบ IELTS ค่ะ ก็อยากให้ลองมาสอบดูนะคะ แล้วก็ สุดท้ายค่ะก็ต้องขอบคุณทั้ง อาจารย์ทุกคนรวมถึงพี่สตาฟทุกคนด้วยนะคะ ที่คอยแนะนำคอยสอบถามถามไถ่ตั้งแต่ก่อน เริ่มเรียนจนถึงหลังเรียนเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ